สวัสดีพี่น้องชาวอำเภอปทุมรัฐ จังหวัดร้อยเอ็ดทุกท่านครับ วันนี้มาตามหา <laughs> เจ้าก้านกล้วย พอดีว่าเจ้าก้านกล้วยมีปัญหาเรื่องไฟ นิดนึง สงสัยสายไฟจะไปเบียดโดนอะไรสักอย่างควันขึ้นก็เลย มาตามหา ตอนนี้กำลังวิ่งตามหาอยู่ เขาบอกว่าเขาอยู่ อำเภอปทุมรัฐ ตำบลบัวแดง ตำบลบัวแดง ปั๊มปตท. ตำบลบัวแดงก่อนจะเข้าบ้านอะไรน้องแคนบอก ผมก็เลย ถามเพื่อนๆว่ามันไปทางไหนเนี่ยลองมาตามหากันสิ พอดีเข้าอำเภอพอดี นะครับ ใครที่อยู่โซนปทุมรัฐก็ บอกด้วยครับ <laughs> จะบอกได้ยังไงเจ้าทำคลิปตั้งแต่ตอนไหน <laughs> ตอนนี้ผมมาถึงแล้วตัวอำเภอปทุมรัฐ มาบ่อยแล้วแหละอำเภอปทุมรัฐ เป็นไงอายุ ตำบลสะบัว นี่เราขวาไปก่อน ใหญ่กว่าศาลากลางอำเภอก็น่าจะเป็นวัดนี่แหละ <laughs> ใหญ่จริงๆ วิ่งอ้อมบึงครับ เขาบอกว่าสาวอำเภอปทุมรัฐนี่สาวงาม เพราะท่านเห็นเจ้าคนอยู่ พระเยซูจอตัวข่อย นะมีแต่ผู้ชาย แต่ผู้ชายไหม ใช่ล่ะ รถฉันเหลือข่อยอู้เห็นแล้ว เห็นแตะหมวก เอา นี่อ๋อมาจอดตรงนี้เลยนะ เสียต้นมาจอดตรงนี้เลย นี่เขาออกมาเติมน้ำมันครับ จอดตรงหุ้มนี่เลยนี่ทางหลังรถอีป้อเนี่ยนะ มาถึงแล้วครับ พักได้ ตรงนี้ผมต้นออกจากข้างหลังรถห้องนี่เนาะ เอามาจอดนี่นะ
ไปข้างนี้เนี่ย
เอาไปเฮ็ดญี่ปุ่นเด้
ไปมองรถเที่ยวแล้ว
เออ เอามอไซค์เขาไปน้ำเด้อ โอเคครับไป
โอ้หกหลอก
แม่นเพิ่นจะเอาหกล้อออกไปเลยอ่ะ เอาอย่างเดียวนี่
ไอ้เอาบังสาลาเลี้ยงมันบ่
แม่นจัดไป
เดี๋ยว ผมจะเอาน้ำมันใส่นี่ไปให้เขาก่อน
มา มันต้องมีดีกีจะขวดก่อนเนี่ยมันยังสิสมองยังสิแล่น
เขาจะด่าเมียไปแล้วเนาะ ของหน้าบ้านเขาจะว่า
โอ้หน้ากว้างหน่อย ว่านะโอ้ยกว้างกว้างอยู่กว้างกว้างดีขนาดเลย สำบาย เอาหางให้มันบิดนี่แหละ เอาต้นยางเส้นนั้นอยู่ไหนล่ะ
อยู่ในบ้านเขาหมดแล้วเขาในหมู่บ้านนี่
โอ้ยเสียดายแต่ว่ายางไม่ยางไหนก็ได้เปลี่ยน
เจ้า อันนี้ก็เปลี่ยนขาพ่อเปลี่ยน
เตะ เนี่ย
บ่อยู่พุ่นนะอันนู้นนี่เติมลงหรอกมันก็ยัง
โอ้
วานเก่าอยู่
อ๋อมันเป็นจังซี่เองนี่แหละแก้มยาง
มันเป็นเปียกๆเก่าเนี่ย
อันละแก้มยางเป็นจังซี่เอง
เพราะว่า ตอนนั้นพวกไฟก็เติมอยู่ปั๊มมา
เติมเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ล้มมันเท่าไหร่
วันนี้ว่าท่านในวัดเดียบ
ตอนที่เอาวัดตอนนั้นที่เหลือเท่าไหร่
เพราะว่าใส่รถหนักเติม ยกปั๊มมันก็ดันลงมา
ฮะ
ดันจากเก่าขึ้นมา
บอกมันมีปอนบอกเท่าไหร่อยู่ปั๊ม ตั้งไว้เท่าไหร่
บ่ได้เบิ่งนี่
โอ้บอกเดี๋ยวเบิ่งเติมอย่างเดียว
ว่า
เว้ย
เอาก็ทำไมมันเสียงมาว่า
เอาไปอยู่ ทางอยู่
ก่อนเสียงมาแม่น
น้ำ ใส่กับมันควนขึ้นใส่กับบอกไอ้ก็ดู
ก่อนขับมามันขึ้นอยู่นี่เลยมันฉิวเลยครับ
โอ้มันขึ้นอยู่ข้างหลังเลื่อนไม้เลยเด้
มันขึ้นมานี่ครับ บ่รู้ว่ามันออกใส่แต่ว่ามีควัน
ไอ้ว่ามันออกใต้นี่ละ
มันมีควันขึ้น
นี่ สายก็เล่งไปถูบอกว่าโอ้ยตาย
แต่ว่าบัดนี้
เออเนี่ยยังเหม็นๆอยู่เนี่ยอยู่
บ่รู้ว่ามันใหม่ตัวใดมันอันใดมันซ้อนกันว่าหาเบิ่งพักแล้วมันบ่เห็นครับ
สอดเหม็นอยู่ ช็อตอยู่นี่แหละเหม็นๆอยู่นี่
บาดนี้ผมเลยปิดกุญแจ สตาร์ทใหม่เปิดไฟอีกอันหนึงขึ้นมาบางเที่ยก็ขึ้น
เออ
3-4 อัน
เหม็นๆอยู่นี่แหละ เดี๋ยวไอ้สร้างอยู่ดมกินก็เห็นดอก แต่ก็ฉิวอีหลีดิเนาะ ฉิวอยู่ สายไฟสิใหม่เติบนึงพุ่นละ มาดูกันว่าเป็นพ่อตัวไหน ผมก็มันพวกอะไรปรับลงไหนดีอยู่ นั่นพอตัวนั้นขึ้นปรับลงนั่นแหละ ผมก็ตามมา service จนถึงปทุมรัฐเลยนะ เพราะว่ากลัวว่ามันจะมีปัญหาตอนวิ่งตอนกลางคืน เนี่ยแหละขายรถมันต้องยังสี่ เอาถูกปอกแปลกเราอยู่เอ้ย เออ
ขึ้นเงิน
ไฟเกิน
มือไปลงปิดปอกแป๊ก
ของยังก็
มือไปถือปอกแป๊กปิดมั้ง
โอ้ปอกแปลกมันปิด
เนี่ยมันเลยไฟเกิน
พอปอกแปลกไอ้ขี่มาขับมาเมื่อไปถือปอกแปลกลง โอ้
ไฟมันเลยเกิน
แมนครับจังได้กับแมน มันอยู่ซื้อนั่น เอาเปลี่ยนใส่อันนี้เดี๋ยวบ่อยู่นี่ เปลี่ยนใส่อันนี้นี่ โอ้โห เสียเยอะเลย ว่าจะมาทำแค่สายไฟไม่กี่เส้น ลามมาจนถึงไดชาร์จลูกใหม่เลยครับ 3,500 ไฟมันชาร์จเกิน มันก็เลยทำให้ สายไฟมันไหม้ครับ ได้เสียเงินแล้วดีนะที่ได้ไดชาร์จญี่ปุ่น ที่จริงเราไดชาร์จนอกที่นอกแพงก่อนของใหม่เนาะ ผมก็เลยเลือกเอาไดชาร์จญี่ปุ่นนี่แหละไม่เอาไดชาร์จใหม่ไดชาร์จใหม่มันไม่ work อันเก่าไดโอดก็ไหม้ คัทเอาท์ก็ไหม้ ผมก็เลยถามช่างว่า ถ้าซ่อมมันจะหมดไปเท่าไหร่ ช่างบอกว่าสูสี ถ้าสูสีก็เอาอันใหม่ดีกว่า เก็บอันเก่าเอาไว้ใช้เป็นอะไร ถ้าเกิดฟุกไปพออันนี้เด้ขามันแตกมันหักเด้เห็นปะ เอาอะไรฝาขอบมันทั้งนอกก็ยังดี ถ้าเกิดไปเจอตามร้านของเก่านะที่มันขาไดชาร์จมันแตกนะมันโดนกระแทกมาอย่างเงี้ย เราก็ยังเอาโครงตัวที่เราถอดออกได้ครับ ก็ยังดี กว่าเราจะไปซ่อม เพราะว่าซ่อมมาแล้วมันก็ ไม่จบหรอก มันเป็นไดชาร์จจีน ของจีนครับ พวกนี้มันจะมีถ่านนะ มันจะเป็นระบบใช้ถ่านในการ เหมือนพัดลมแอร์เหมือนอะไรน่ะแต่ ของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะไม่ใช่ถ่าน มันจะเป็น ขดลวด มาเข้ากับ คัทเอาท์เลย เนาะสางเนาะ มันจะบ่ใส่ถ่านเนี่ยเนาะของญี่ปุ่น ไดชาร์จญี่ปุ่นมันจะไม่ใช่ถ่านมันจะเป็น ขดลวดกับแม่เหล็กแล้วก็ยิงเข้ามาเข้า คัทเอาท์บ่มีไดโอดบ่มีบ่ มีคือกันบ่ เพียงแต่ว่าบ่มีถ่าน มาเช้า ว่าจะมาทำสายไฟเส้นสองเส้น ค่ำเลย มืดบ่ <laughs> พาไปกินต้มไก่น้ำรถเจียวเนี่ยเอามืดเลยบ่ กินเหล่าโท่บ่มีบ่เหล่าโท่ เสียต้นต้องหาเหล่าโท่มาถวยเลยเนี่ย พูดได้ดีมันไม่ใช่ขี้เหนียวว่ะ เสร็จแล้ว ฮะ โอเคแล้ว โอเคแล้วมั้ง โอเคแล้วโอเคแล้ว เอาโย่ตัวต่อสายสวิตช์เบรกไว้อยู่แต่ รำคาญไอ้เสียงเอียดๆนี่แหละ
เกียร์มาทันมาเกียร์จำเกียร์ป่ะ
จำเกียร์ปะเดี๋ยวดูกันไปดูว่าเกียร์มันขึ้นยังไง โอ้ยหนวกหูเด้ เห็นไหม โอเค ผ่านแล้ว เก็บของยัดใส่กระเป๋า
กลับบ้านเราเลย
หนีกันเถอะเรา <laughs> เจ้าของรถไม่อยู่ เอิญโทรหากับว่ารับสายไปเสียต้นนี่ เดี๋ยวจะโทรบอกน้องมาเอา เดี๋ยวพาแม่เขาไปเบิ่งรถเกี่ยว เอานำเลย ผมก็ปวดเยี่ยวเหมือนกัน โอเคครับไปกลับบ้านกันเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ